สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองดูหินโรโดโคไซต์นะคะ เข้าใหม่ของร้านน้องโรตีนะคะสำหรับหินโรโดโคไซต์ใช่ไหมคะ ก็จะเน้นไปเรื่องของให้คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์นะคะ หรือใครที่แบบว่าอยากรักษาแผลใจ หรืออยากให้ความรักที่มีอยู่ราบรื่นนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้เฉพาะหญิงกับชายนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นหินแห่ง ความรักเนาะเมตตา น้องมีโปรมาให้ชมกันนะคะสำหรับไซส์ประมาณ 7-8 มิลนะคะ 7 มิล 7.5 แล้วก็ 8 มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 500 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่ม เดี๋ยวให้ดูชัดๆเนี่ยค่ะ ไซส์ 7 มิลเนี่ยค่ะ ก็ถือจัดว่าเป็นเกรดสวยหินแท้เลยนะคะโรโดโคไซต์เนาะเนี่ยไซส์ 8 มิลเส้นนี้ก็สวยค่ะนี่ มีมาทั้งหมด5เส้นเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้ 8 มิลเนี่ยค่ะ ลายหรือการขึ้น สวยมากเลยค่ะ สีเนาะธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้สีธรรมชาติเลยค่ะนี่เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ไปก็จะยิ่งแบบชมพู อมส้มหวานๆขึ้นมานะคะ ส่วนเส้นนี้ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ 9 มิลนะคะ เส้นนี้น้องโรตีจัดโปรให้ที่ 800 บาทค่ะ นี่เลย เส้นนี้จะสวยมาก 800 บาท ส่งฟรีนะคะ ปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่ม เดี๋ยวน้องมีอุปกรณ์แล้วก็มีของแถมให้ครบเหมือนกันค่ะ สนใจชิ้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะก๊อปรูปภาพแล้วก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ และเดี๋ยวน้องโรตีส่งให้เพิ่มเติมนะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนเลยนะคะ ให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ